สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2558 ราคาทองคำเมื่อวานโดนแรงเทขาย แล้วก็ปรับตัวลงเข้าใกล้แนวรับ 1,065 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ก็เป็นประเด็นเดิมนะคะว่ามีการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะคะก็เปิดเผยพูดออกมาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ว่า แนวโน้มโอกาสที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมมีค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้กองทุน SPDR เนี่ยขายทองออกมาสูงถึง 5.06 ตันนะคะก็เป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงแรงเมื่อวานนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาจะออกมาอ่อนแอก็ตามนะคะราคาทองคำ ปิดตลาดเมื่อคืนนี้นะคะ 1,068 ดอลลาร์ลดลงไป 8.7 ดอลลาร์นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาอ่อนแอนะคะก็จะมี 2 ตัวเลยยอดขายบ้านมือ 2 เดือนตุลาคมลดลง เหลือ 5.36 ล้านยูนิตนะคะต่ำกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะออกมา 5.4 ล้านยูนิตแล้วก็ดัชนี PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปรากฏว่า ลดลงนะคะจาก 54.1 เป็น 52.6 นะคะก็บ่งชี้ว่า ภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกานะคะก็ขยายตัวต่ำที่สุดในรอบ 2 ปีนะคะแล้วก็ตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะว่าน่าจะออกมาอยู่ระดับ 54 ส่วนคืนนี้นะสหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะเพราะเดี๋ยวช่วง สุดสัปดาห์นะคะวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นวันหยุดทำการ ของตลาดหุ้นนะคะตลาดการเงินของสหรัฐอเมริกา นะคะเนื่องจากวันขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ประกาศตัวเลขหลายตัวทีเดียวก็มี GDP ไตรมาส 3 นะคะดัชนีราคาบ้าน 20 เมืองใหญ่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่สำคัญน่าจับตามองก็น่าจะเป็น GDP ไตรมาส 2 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งที่ 2 นะคะครั้งนี้ตลาดประเมินว่าน่าจะขยายตัวดีขึ้นนะคะขยายตัว 2% จากที่ประมาณการครั้งแรกขยายตัว 1.5% นะคะส่วนตัวอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ออกมาดีขึ้นนะคะที่ตลาดคาดการไว้เพราะยังคงต้องระวังว่า เงินดอลลาร์อาจจะแข็งค่าขึ้นแล้วก็มากดดันราคาทองคำได้ต่อนะคะ ทองคำนะคะณตอนนี้มีแนวรับสำคัญ 1,065 ดอลลาร์นะคะอย่าหลุดแนวรับตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้ ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าราคาทองคำทำจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆซึ่งไม่ส่งผลดีกับราคาทองคำเลยนะคะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงต่อมันหลุด 1,065 ดอลลาร์แนวรับถัดไป จะเจอเลยก็ 1,050 ดอลลาร์นะคะมันระวังแรงเทขาย ส่วนแนวต้านระหว่างวันนะคะ 1,080 ดอลลาร์แล้วก็ 1,090 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับการลงทุนใน Gold Future นะคะปรับฐานลงมา 1,065 ดอลลาร์ เข้าซื้อเก็งกำไรนะคะแล้วก็จุดตัดขาดทุน 1,060 ดอลลาร์นะคะ กรณีที่ราคาทองคำหลุด 1,065 ดอลลาร์เปิดฝั่งขายได้เหมือนกันหรือกรณีที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,090 ดอลลาร์เปิดฝั่งขายเหมือนกันค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะแล้วก็ ปิดตลาดเนี่ย ทรงตัวนะคะใกล้เคียงกับ ราคาปิดของวันศุกร์นะก็อาจจะไม่ได้มีปัจจัยใหม่อะไรเข้ามาหวือหวามากมายนะคะประเด็นเรื่องเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะคะก็อาจจะ ตอบรับไปพอสมควรสำหรับตลาดหุ้นนะคะ ก็รายย่อยในประเทศนะคะเมื่อวานเป็นกลุ่มที่ขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานขายสุทธิออกมา 1,300 ล้านบาทนะคะนักลงทุนต่างประเทศ มียอดซื้อสุทธิ839ล้านบาทนะคะนักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ348ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะน่าสนใจนะ นักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิใน SET 50 Index Future ต่อเนื่องเป็นวันที่3นะคะปริมาณเริ่มสูงขึ้นด้วย 4,404 สัญญานะคะเมื่อวานสัญญาเดือน Z เนี่ยปรับตัว ลงเข้าใกล้นะคะปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน 900 จุดนะคะแล้วก็มีแรงเทขาย สลับออกมานะคะประเด็น ที่น่าสนใจนะคะก็คง มีโอกาสเหมือนกันที่เม็ดเงินฟันโฟจากต่างประเทศจะไหลกลับเข้ามานะคะจากงาน Thailand Focus ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ 2-4 ธันวาคมนะคะเท่าที่ดูสถิติที่ผ่านมานะคะ Set Index ก็มักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะและหุ้นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นแน่นอนต้องเป็นหุ้นกลุ่ม Market Cap ขนาดใหญ่นะคะกลุ่มแบงค์เนี่ยขึ้นเยอะที่สุดเพราะตอนนี้กลุ่มแบงค์น่าสนใจนะคะ แนวรับในการเข้าเก็งกำไรนะคะให้ไว้ 887 ถึง 890 จุดนะคะแล้วก็อีกแนวรับ 1,875 จุดนะคะ ก็ยังมองว่ายังคงน่าสนใจอยู่นะคะงาน Thailand Focus มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะก็ส่งผลมาแล้วในไตรมาส 4 นะคะแล้วก็ไตรมาส 1 ก็น่าจะได้ผลบวกค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ Supplier Future Top Future ค่ะ Supplier Future ราคาหุ้น Supplier ปรากฏว่ามาพักตัวที่แนวรับ 19 บาท 30 สตางค์ถึง 19 บาท 40 สตางค์นะคะ หลังจากที่ในวันพฤหัสเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามามากนะคะแล้วก็ปรับตัวขึ้นแรงนะคะภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของราคาหุ้นสุภาลัยมองว่ามีแนวโน้มว่าปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะหลังจากที่ สร้างฐานที่บริเวณ 19 บาทต่อเนื่องติดต่อกันหลายสัปดาห์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังประคับประคองเหนือ 19 บาทได้นะคะเข้าซื้อได้สำหรับศุภาลัยฟิวเจอร์นะคะ ท็อปฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นท็อปก็ปรับตัวลงในปริมาณมากทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้หลังจากที่หลายวันก่อนหน้านี้ก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะประเด็นบวกก็มีนะคะว่า ในส่วนของค่าการกลั่นแล้วก็ราคาน้ำมันนะคะที่คาดว่าจะฟื้นตัวในไตรมาส 4 ก็จะเป็นปัจจัยบวกสำหรับหุ้นท็อปนะคะเพราะฉะนั้นเก็งกำไรฝั่งซื้อได้นะคะให้แนวรับไว้ที่ 60 บาทแล้วก็ 58 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ